คนวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ยายนาได้เก็บดอกดินนะคะ เคยเห็นแต่เพื่อนเอาลงเฟซเนาะ แต่ตัวยายนาไม่เคยเห็นดอกดิน พอดีมีโอกาสมาบ้านลุงติ้วนี่จ้า มาทำบุญก็มาเจอดอกดินนี่จ้าทุกคน ยายนาจะเอาไปทำเหมือนที่เขาทำกินนะคะ เนี่ยเยอะเลย เยอะเยอะมากๆ เยอะมากๆ ว้าว ตื่นเต้น ตื่นเต้น เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นครั้งแรกที่ยายนาเห็นดอกดินทุกคน นี่นี่นี่ สวยมาก สวยงามพระรามเก้าพระรามแปดเลยทุกคน นะคะ จะเอาทั้งดอกตูมดอกบานเลยค่ะ อุ้ย เคยเห็นแต่เขาเอาเอามาลงแต่เราเราไม่เคยเห็นว่ามันขึ้นอยู่ตรงไหนเนาะ เออไม่รู้ว่าปลูกได้หรือเปล่ายายนาก็อยากจะเอาไปปลูกนะคะ เนี่ย ยายนาก็อยากจะเอาไปปลูกนะคะ ทุกคนแต่ไม่รู้มันจะปลูกได้ไหมเนาะ อืม ปลูกใส่กระถางน่าจะสวยนะคะ ทุกคนเนี่ย ดอกเขาสวยมากเลยอ่ะ อุ้ย เนี่ยค่ะทุกคน สวยงาม ยายนาก็จะหาแล้วเอาไป เขาเอาไปแช่ใส่กับข้าวเหนียวนะ เห็นเขาเอาไปแช่ใส่กับข้าวเหนียว ไม่รู้มันทำอะไรกินได้บ้างเนาะเขาน่าจะมีหัวของเขานะคะ เนี่ย เขาน่าจะมีหัวของเขานะคะ ดอกดิน อุ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เดี๋ยวหาถุง เดี๋ยวหาถุงมาใส่นะคะ เป็นป่าที่ข้างๆสถานธรรมนี่เองนะคะ ทุกคน เป็นป่าที่ข้างสถานธรรมนี่เอง อืม ดอกดินสวยๆจ้า ในที่สุดเราก็ได้เก็บด้วยตัวเอง เห็นแต่ เห็นแต่เพื่อนเขาเก็บเนาะ ตัวเราไม่เคยได้เก็บ ครั้งนี้เราได้เก็บด้วยตัวเองนะคะ สวยมาก อือหือ ข้างในเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวยายนาจะเก็บอีกก่อนนะคะ ว้าย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆดูตรงนี้สิ เต็มเลยค่ะเนี่ย บานเต็มเลยเนี่ย ดอกดินเต็มไปหมดเลยค่ะ นู่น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 เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นู่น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  ว้าว เนี่ยทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ เก็บก่อนนะคะ เก็บดอกดิน ดอกดิน ว้าว โอ้ยดูตรงนี้ ตรงนี้ยิ่งสวย ยายนาก็เก็บมือเดียวนะคะ มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ ดอกเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ อาจจะไม่สวยนะ อาจจะมีการหักกันอะไรบ้าง โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะดอกดิน เป็นครั้งแรกที่เห็นนะคะเนี่ย ที่เขาอยู่แบบนี้เราเคยเห็นแต่อยู่ในเฟซที่เพื่อนเอาลงมาให้ดู เราก็ จะเก็บไปรวมกันก่อนนะคะ เก็บไปรวมกันก่อน เก็บไปรวมกันโอ้เขาขึ้นเต็มเลยไม่อยากจะเหยียบดอกเล็กๆเขากำลังขึ้นนะคะ เก็บได้เยอะพอสมควรนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวยายนาขออนุญาตเก็บดอกดินต่อก่อนแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ